และการเช็ดตัวแรงๆถูจนเด็กผิวแดงเนี่ยไม่ใช่วิธีการลดไข้ที่ควรทำอีกต่อไปแล้วนะครับ ถ้าลูกมีไข้ ตอนนี้มีแนวทางการรักษาของประเทศไทย เขียนออกมาชัดเจนมาก จะสรุปให้ฟัง 5 ข้อดังนี้ครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ข้อที่ 1 การลดไข้ในเด็กจะทำก็ต่อเมื่อเด็กมีความไม่สุขสบายตัว ไม่ใช่การรักษาตัวเลขบนประหลอดที่วัดได้เท่านั้นนะครับ ถ้าเด็กมีไข้แต่ว่ายังวิ่งเล่นได้ยังกินได้ แล้วก็ยังนอนหลับสบาย ไม่ได้ปวดหัว ไม่ได้ปวดเมื่อยตามตัว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลดไข้เขานะครับ ข้อที่ 2 การลดไข้ไม่ว่าจะด้วยวิธีการอะไรก็ตาม ไม่สามารถที่จะป้องกันชักได้นะครับ ดังนั้นในอดีตที่เคยพูดต่อๆกันว่าต้องรีบลดไข้ให้ลูกนะ จะได้ไม่ชัก ปัจจุบันนี้พบว่าไม่จริงแล้วนะครับ ข้อที่ 3 วิธีการลดไข้ที่ได้ผลดีที่สุดก็คือการกินยาลดไข้ครับ โดยแนะนำให้ใช้ยาพาราเซตามอลเป็นหลักนะครับ และการกินยาเนี่ยก็ต้องคำนวณตามน้ำหนักของเด็กเสมอนะครับ ข้อที่ 4 การเช็ดตัวลดไข้สามารถทำร่วมกันกับการกินยาลดไข้ได้ หรือจะไม่เช็ดตัวก็ได้ครับ เหตุผลเพราะข้อมูลปัจจุบันเนี่ยพบว่าการเช็ดตัวร่วมกับการกินยาลดไข้เนี่ยสามารถลดไข้ได้ดีเฉพาะในช่วงแรก แต่หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะกลับมาไม่แตกต่างกันครับ ข้อที่ 5 บ้านไหนเลือกที่จะเช็ดตัวให้ลูกก็ต้องทำให้ถูกต้องนะครับ วิธีการคือต้องใช้น้ำอุณหภูมิห้องปกติ หรืออุ่นเล็กน้อยครับ และวิธีการเช็ดจะต้องเช็ดให้เบามือ เน้นย้ำนะครับว่าเช็ดเบาๆ เน้นเช็ดบริเวณรักแร้ ซอกคอ หรือซอกขาหนีบครับ ระหว่างการเช็ดตัวเนี่ยจะต้องสังเกตอาการเด็กด้วยนะครับ ถ้าเด็กมีอาการหนาวสั่น ร้องไห้เยอะ ดูทุกข์ทรมานไม่สุขสบายตัว อันนี้ควรหยุดทำนะครับ และสิ่งที่ห้ามเป็นอันขาดเลยนะครับในการเช็ดตัวเด็กนั่นก็คือห้ามใช้น้ำเย็น น้ำแข็ง หรือแอลกอฮอล์เป็นอันขาดเลยนะครับ